สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ทบทวนเนื้อหาตรีโกณมิตินั่นเอง เราเราจะยังคงอยู่เรื่องของการทบทวนเนื้อหาไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆคะ สัปดาห์วันอังคาร ใครยังไม่เสร็จงานเดิม จัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคอยไปโรงเรียนละ จะตรวจงานนะ วันนี้ค่ะ มาทบทวนตรีโกณมิติต่อ วันนี้คุณครูจะยังคงในเรื่องของ อาภาพ กับการหาค่านะคะ มาทบทวนกันก่อนเลย นี่ เด็กๆดู คุณครูให้มาเป็น สี่ หา x กับ y นะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะทำโจทย์ปัญหาพวกนี้ คุณครูจะย้ำเสมอ ให้ตีค่าแต่ละด้านว่าคือด้านอะไร ด้าน y ก็จะเป็นด้านชิด ด้าน x ก็จะเป็นด้านข้ามนะคะ เลขสี่ก็จะเป็นด้านฉากนั่นเอง ตอนนี้เราต้องการหา x กับ y คุณครูหา y ก่อนละกัน หา y ก่อนนะคะ หา y ก็ y เราก็จะยึด อะไรคะ สูตรที่มี y และ มีสี่ ดังนั้นสูตรที่จะเป็นฉากกับชิดหรือชิดฉาก เราจะได้สูตรอะไรคะ ชิดส่วนฉาก sin cos tan ได้อะไรลูก ได้ cos นั่นเอง cos กี่องศา สามสิบ องศานะคะ อ่ะ cos สามสิบ องศาทำนิ้วค่ะ cos สามสิบ องศา ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง ชิด คือ y ฉากคือ สี่ ย้ายข้างค่ะ ให้เหลือ y ตัวเดียว ดังนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง หารจาก สี่ เป็นหารก็กลายเป็นคูณ สี่ ด้านนี้เป็น y นั่นเองนะคะ ต่อ y เท่ากับเท่าไหร่ ตัด ตัดเหลือสอง ดังนั้น y มีค่าเป็น สอง ค่ะ จบแล้ว y มีค่าเป็น สอง ต่อไปหา x ค่ะ หา x x ก็ตรงนี้ให้มีด้านข้ามกับด้านฉาก ดังนั้นสูตรที่เป็นข้ามกับฉากคืออะไร ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็จะเป็นข้ามฉาก ข้ามส่วนฉาก ใช่ไหม ข้างหน้าก็จะกลายเป็นไซน์สามสิบองศานั่นเอง ไซน์สามสิบองศา อ๋อ เราผิดกันแล้วค่ะ เราผิดกันแล้ว เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้นะ อันนี้นะ อันนี้นะ ผิดเพราะอะไร เพราะว่าเป็นการหา เอ่อ คอส คอยอ่านค่า ค่าคอสซ้ายมืออ่านผิดทันที ดังนั้นเอาใหม่ ลบ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยนะคะ ขอโทษที อ่ะ ลบ x ด้วย หา y หา y y เราก็จะบอกว่าให้เป็นด้านชิดส่วนฉากใช่ไหมคะ ชิดส่วนฉากฉากนี่คือ คอส สามสิบองศา เนาะ คอส สามสิบองศามีค่าเป็นอะไรเอ่ย รูทสามส่วนสอง เท่ากับชิดคือ y ฉากคือ สี่ นะคะ ลบก่อนตรงนี้ไม่ใช่ อ่ะ เสร็จแล้วก็ย้ายค่ะ กลายเป็นรูทสามส่วนสอง คูณอยู่กับสี่ค่ะ ด้านนี้เป็น y นะคะ กลายเป็น อ่า ตัดตัดเลย เหลือสองค่ะ ก็กลายเป็น สอง รูทสาม y จบแล้วค่ะ y เท่ากับสอง รูทสามนะ ต่อไปหา x ค่ะ หา x จากอะไรคะ ข้ามฉาก ข้ามฉาก ดังนั้นข้ามฉากก็กลายเป็นไซน์สามสิบองศาเนาะ ก็มาแทนค่า ไซน์สามสิบองศามีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง ข้ามมีค่าเป็น x ฉากมีค่าเป็น สี่ นะคะ อ่ะ ต่อ ย้าย หนึ่งส่วนสอง คูณ สี่ เหลือ x ดังนั้นตัดตัดเหลือ สอง x มีค่าเป็น สอง นั่นเอง ได้แล้วค่ะ x เท่ากับ สอง ดังนั้น x เท่ากับ สอง y เท่ากับ สอง รูทสาม นั่นเอง จบแล้วค่ะ อันนี้คือการหาค่าจากภาพ ต่อไปอีกโจทย์ที่ควรจะทบทวนก็คือ การหาค่าเป็น ไซน์ คอส แทน เช่น คุณครูบอกว่า ให้โจทย์ข้อที่หนึ่งมา บอกว่า cos สี่สิบห้า องศา ทั้งหมดกำลังสอง บวก สอง ไซน์ หกสิบ องศา อ่ะ เรามาแทนค่า โดยการใส่ cos สี่สิบห้า องศาก่อน cos สี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า cos ก็จะกลายเป็น รูทสองส่วนสอง รูทสองส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ สอง ค่ะ ไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบ อ่านค่าซ้ายมือ ก็จะเป็น รูทสามส่วนสอง อ่า ต่อมา ยกกำลังสอง เอากำลังสองคูณเข้าไป กลายเป็น กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น สอง รูทสี่ บวก สอง รูทสาม ส่วนสองค่ะ บวกกันได้ไหม บวกกันไม่ได้ ก็ต้องคูณ สอง เพื่อให้มีส่วนเป็นสี่ ก็จะกลายเป็น สอง ส่วนสี่ บวกกับ อ่า สี่ รูทสาม ส่วนสี่ อ่า บวกกันออกมา ได้เท่าไหร่คะ เราจะบวกเฉพาะตัวหน้า กลายเป็นหก รูทสามส่วนสี่จบแล้ว จบแล้วนะคะ โจทย์ที่คุณครูจะให้วันนี้ ขอสัก สี่ข้อแล้วกัน จงหาคำตอบนะคะ จงหาคำตอบต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองควรให้เป็นภาพนะคะ ให้เป็นภาพ สี่สิบห้า ให้ด้านนี้มาเป็น สิบสอง หาคำตอบ x กับ y ค่ะ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เก้าสิบค่ะ อ้อ ไม่ได้ no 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 เก้าสิบ ไม่ได้ ต้องเป็นหกสิบ เอ๊ะ หกสิบ ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างแหลมไปนิดนึง งั้นให้เป็น สามสิบ แล้วกัน สามสิบ ให้เป็นเจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ดนะ อันนี้เป็น x กับ y หาค่า x หาค่า y สองข้อ ต่อไป ข้อที่สามค่ะ แทน หกสิบ องศา ทั้งหมดกำลังสอง บวก หนึ่งส่วนสอง คอส สามสิบ องศา อ่ะ ไม่เอา คอส เก้าสิบ แล้วกัน เก้าสิบ องศา นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ให้เป็น ไซน์ สามสิบ องศา ลบ คอส เก้าสิบ องศา ทั้งหมดกำลังสอง บวก สี่ บวก สอง แทน สามสิบ ทั้งหมดกำลังสอง ให้ใช้ค่าที่เป็นใช้มือนะคะ แล้วก็ตารางที่เป็นค่าที่ไม่ใช่ค่าทศนิยมนะ ในการหาค่า มีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด สี่ ข้อ ทำลงในสมุดค่ะ เขียนว่าหัวข้อตรงนี้ว่า เขียนหัวข้อ ด้านบนตรงนี้ว่าแบบฝึกหัด อุ้ย แบบฝึกหัด ออนไลน์ ให้หน่อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้เนาะ โอเค วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมชิ้นงานเนาะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ พกกระดาษ เอ สี่ สีมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเป็นกิจกรรมชิ้นงานกัน อยากให้ทำนะคะ อยากให้ทำในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ขอให้เสร็จภายในชั่วโมงเนาะ จะได้ไม่ต้องมีงานค้างกลับไปที่บ้าน ส่งวันอังคารหน้าที่คุณครูไปโรงเรียน ส่งภายในวันอังคารเท่านั้น ถ้าส่งหลังจากวันอังคารไม่รับแล้วค่ะ และส่งในชั่วโมงเท่านั้นด้วย ย้ำนะคะ ทุกชิ้นงานที่คอยสั่งในคลิปวิดีโอนี้ เราจะส่งทุกอย่างในวันอังคาร ไม่มีต่อรองใดๆทั้งสิ้น พอเข้าไปปุ๊บส่งเลย ไม่มีมัวมานั่งทำนะคะ อ่ะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ